อ่ะ โอ้จมลึกเลยอ่ะ โอ้ไม่ขึ้นแล้วเนี่ย เบาๆนะตา โอ้ถอยก็ไม่ได้นะครับ เข็นเหรอ
แกทำอะไรไว้เนี่ย
<laughs> เข็นจะขึ้นนี้ จมลึกเลยอะทั้งล้อเลยอะ มันตกหลุมเก่านะครับ เสียวรถล่วงแล้วเนี่ย ครับ เพราะมันเอียงไว้ข้างหนึ่งแล้วอะ เข็นใช่ไหม
ดันได้อันนี้มันจะ นั่นบ่ล่ะ
ดันยังไงอ่ะ เอา โอ้ไม่ขึ้นเนาะ ขอก่อน รถมันจะคว่ำ หารถมาดึง โอ้ จะประเดิมงานแรกสักหน่อย รถจมนะครับ ตกหลุม จมเยอะเลยอ่ะ โอ้ตา มีรถไถอยู่ไม่ใช่เหรอโอ้นุ่นไงรถไถ นี่นะครับ เข็นไม่ขึ้นหรอก เอาของลงเหรอ เอารถลงเลยใช่ไหม อ๋อ เดี๋ยวจะเอารถลงเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอารถลง โอ้เรารถ แล้วมันเอียงด้วยอ่ะจะเอาลงได้หรือเปล่านะครับ
ไปเอารถลงก่อนไง
มันเอียงจังอ่ะ
โคนลงเลย
โอ้เอากิ่งลงตรงนี้เลย
เอารถลงก่อนก็ได้
คอมแม่งมันก็ดีนะ
ที่แรกน่ะคือบ่คอมมาพี่
กูเห็นมันเละตามลม
นี่มันบ่ล้มหรอกเนี่ย
โอ้ย
เออ
ให้มันเอียงแบบนี้อะตา
ตัวนี้
มันจะไม่ไหลลงอ่ะ
นะ
มันจะไม่คว่ำอ่ะ
โคนของมึงโคนมานี่ได้เนี่ยโคนลงน้ำนะมึงก็เดิมบ่ดีแล้วมึงนะ
เราจะประเดิมวันนี้ <laughs> ให้มันตกทางนี้อย่าให้มันไปตกในคลอง
เออ เออ แต่มาทางนี้ได้นี่แล้ว
<laughs> ยังเออ
นี่ที่มึงสูงนี่ให้มันลง
ครับ เอาลองดูว่าจะลงได้หรือเปล่านะครับ
หัวคนทำต้องเอาลงได้สิ
รถเอียง ลงมาลงได้อยู่มันจะอยู่ในสภาพไหน <laughs> โอ้ ดึงลงเหรอ
ดึงลงเลยนะ
โอ้ยเฮ้ยเสียวอ่ะ ได้ไหม เอ้ยสะพานร่วง <laughs> เสียวเหลือเกิน
แรกนะเนี่ย
อืม ได้ไหม เราหลบก่อนนะครับ กิ้งล้อเอาเบาๆ ระวังคลองนะ เบานะ เดี๋ยวผมขึ้นไป โอ้ ดีมันไม่สูง เสียวมาก <laughs> เนี่ยจมมิดล้อเลยนะครับถ้าเกิดว่าค่อม บ่อไปมันก็อันนี้อยู่ อันนี้มันเป็นหลุมเก่าอ่ะ
อืมถูกเกามันแบบน้ำออก
เดี๋ยว ก็สุดในขึ้นเนาะ
ครับน่าจะขึ้น
ยกมาได้ภาพนะ ฮะ ยกหน่อย
มาเลย ขึ้นได้ง่ายอยู่แล้วแหละ เอา โอ้ ขึ้นสบายเกินนะ
เลิกไม่ค่อยจะดีซะละ
<laughs> เอาเหินไปก่อน ฤกษ์ไม่ค่อยจะดี ตาบอกว่าฤกษ์ไม่ค่อยจะดีนะครับ อันนี้เครื่องอะไรเนี่ย น่าจะ 8 แรง โอ้ 9 แรง 9 แรงครึ่ง ประเดิมงานแรกฤกษ์ไม่ค่อยจะดีนะครับ สำหรับคงนก 141 ขับขึ้นคืนเหรอ นาอยู่ไหนเนี่ย แปลงนี่ ทำไมไม่เดินไปเลยอ่ะ <laughs> จะถึงนาอยู่แล้วตาตรงนี้ <laughs> ถอยไปปะ หลุมตรงนี้มีคนตกบ่อยแล้วนะครับ มีคนตกบ่อยมาก โอ้โห หนักนะครับ ไหวไหมตา
หายไม่จะขาด วางลง
ฮึบ ไป จะถึงนาอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เนาะ อ่ะ โอเค ประเดิมงานแรกนะครับ วันนี้ฤกษ์ไม่ค่อยจะดีนะครับ
ไม่ค่อยจะดีแล้ว
ตกหลุมเลยแต่เช้า
แต่เช้าเลย
<laughs> อ่ะ โอเคครับ ก็วิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ